ฉันเอาช้อนมาเมื่อกี้น่ะอยู่ไหนช้อนฉันน่ะ โอ้ฉันงึดหลาย ซุปมะเขีย ราดไปจ้ะซุปมะเขียยั่วๆจ้าซุปบะเขียจ้าทำเสร็จใหม่ๆละจ้าซุปบะเขียยั่วๆจ้า ซุปบะเขียอืม แล้วก็ แล้วก็อีหยังเนาะบาดนี้อุหน่อไม้ไม่ใช่อุหน่อไม้หมอจ้าอุหน่อไม้หมอยั่วๆจ้าไป แต่ว่ามือนี่ก็ล้างมาแล้วแหละมือนี่ก็ล้างมาแล้วแต่ว่าช้อนน่ะฉันเอาช้อนไว้ไหน ช่างแม่งเถอะ ฉันก็ร้อนฉันหรอกฉันร้อน อุหน่อไม้ยั่วๆจ้าอุหน่อไม้ยั่วๆจ้า เพีย อืม อืม มันก็ที่เหนียวข้นข้น อืม อืม อึ๊บ อืม อุหน่อไม้อุหน่อไม้ นี่ก็อ่ะอ่ะ ชัดค่ะนี่ไอ้ไอ้รพร กินกับข้าวเหนียวจ้ะ <laughs> ไม่ได้มาหลายวันวันนี้เพิ่งกลับมาถึงบ้าน วันนี้เพิ่งกลับมาถึงบ้านไปบ้าน แม่เถาแคนไปบ้านแม่เถาแคนเพิ่งกลับมาถึงบ้านวันนี้ สดๆร้อนอันนี้ก็จะเป็นไอ้ ผักมีอะไรบ้างนี่ผักชีฝอยผักไอ้ ผักไอ้ชะชะเดาเอ้ยผักชะอมแล้วก็ อันนี้ เอ่อ ผักพริกไทยอ่อนยั่วๆจ้าพริกไทยอ่อนยั่วๆจ้าแล้วก็จะมีผักผักเม็กผักเม็กผักเม็กที่เขาเรียกกันว่าผักเม็กผักเม็กก็มา แล้วก็ อ่า อะไรวะโอ้โหเคี้ยวมาก อะไรเร็วๆ <laughs> อะไรเร็วให้เร็วให้ว่องให้ไว อันนี้ผักอะไร เนี่ยนะผักอะไร ถั่วถั่ว ผักบุ้งจ้ะผักบุ้ง ใบชะ ผักชะพูเฮ้ย ใช่ไหมเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ก่อนอะไรวะ อะไรวะ อะไรวะพวกแกเอออะไรวะ อืม ถั่วพู ไอ้นั่น กาบหีนั่นแป๊บถั่วพูยั่วๆจ้าถั่วพูยั่วๆจ้าไป อืม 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 ผักมันสัตว์ ข้าวเหนียวอืมให้พลอย ข้าวเหนียวก็หมอ ใส่ก็หมอ กระติบข้าวเหนียวเยอะๆจ้ากระติบข้าวเหนียวเยอะๆจ้า มาพวกแกเอ้ยมา มา ถั่วพูจ้าไอ้นั่นทดาจ้าจ้าที่รัก ตาสวยด้วยไอ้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 นิด หาหลักนี่ <laughs> จริงๆนี่นิดนะแมวนี่จ้องชอบแม่พ่อยให้มือถอย ดัน <laughs> ไป ไอ้แม่พ่อยไอ้ หมกหน่อไม้หม้ออืม อืม อ่านคอมเมนต์นำทำไมเรียน พักแพลวเออพักแพลว ซุปมะเขือ ซุปมะเขือกินกับไอ้ใส่ใบมะกรูดน้ำอืม อืม ไอ้ พริกไทยอ่อน อร่อย อืม ซุปมาจากบ้านแม่ แม่ย่าเนาะ บ้าน อืม ทุกคน มาจากบ้านแม่แม่ย่าเมื่อวานนั้น มาถึงกับ มาถึงก็ทำงานทำการไปนอนหนึ่งคืนนึงจ้ะอืม อืมอร่อย อืม อร่อยแท้ นี่สิตางามแต่ไอ้กันนะนะ หากินเนี่ย <laughs> เอามันนี่งามเอามันเอามันนี่เด่นนะมันนี่เด่นนะมันนี่เด่นนะอืม มันนี่เด่น พักเพลว พักเพลว อืมคือบักเขียครับ แม่พลอยไม่เคยเห็นแม่พลอยกินไอ้ข้าวกินน้ำ อันนี้ มันบอกเลยกลุ่มมาดูแม่เลย หากินเนี่ย อ่ะ อากาศก็เย็นพี่น้องเอ้ยอืม อืม ครับอืม อากาศเย็น ผักแพรวแถม เริ่มเข้านาน ไอ้ อะไร คริสต์มาสแล้วเริ่มเข้าคริสต์มาสแล้วผักแพรวจ้ะ ผักแพรว อืมบอกอืม พออุ๊มันไม่เหมาะ ไปเลยค่ะไอ้มามี่เนี่ยอืม แปลกแปลกกว่าฉันอะ ไปหามะละไม่มีมะละกินอืม แม่พ่อไปหามะละไม่มีมะละ โอ้ชะอมแกเอ้ย ชะอมอืม โอ้ย หิวเข่าดิฉันอะหิวเข่าเข่าเช้า กินกับไอ้ซุปมะเขือ อืม เหลืออืม ใช่อ่อนอืม หนึ่งแล้วดิหาย ด่าเข้าไปหมด ด่าเข้าไปหมดแล้วกู ไอ้พวกนี้เป็นลูกไอ้พวกนี้เขาอยู่อยู่บ้านแม่พลอยเป็นลูกบ้านแม่พลอยอืม อืม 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 อืมอร่อย พวกแกเอ้ยฉันจะเล่าให้ฟัง ผักชี อาหารอย่างเงี้ยอาหารอย่างเงี้ย อาหารแบบเนี้ย คนไทยเองอ่ะ ไม่รู้นะคนไทยแต่แบบ เองมันกิน อยู่แล้วอืม พวกเรากินอยู่แล้วอืม ต่อให้เลื่อนล้นฟ้า ได้ผัวสมมุตินะเออสมมุติ ผักแพรวจ้ะ ต่อให้เลื่อนล้นฟ้ามหาสมุทรลืมอาหารพวกนี้ไม่ได้จ้ะลืมไม่ได้จริงๆ ถ้าฉันมีผัวรวยๆสมมุตินะฉันมีผัวรวยๆแล้วให้ฉันไม่ให้ฉันกินอาหารพวกนี้นะฉันเลิกเลยฉันอยู่ไม่ได้หรอก อืมไป อืม อืมเหรออืม ลืมไม่ได้ เพราะว่า เองมันเป็นคนไทยเนาะ แบบ ให้ฉันลืมลาบลืมก่อยฉันไม่ลืมเลย อืม เอออืม ไอ้พ่อย มกมัวอันนี้พักไอ้ สะเดาเว้ยผักชะอม นี่ผักชะอมแม่พลอยจ้ะอืม อืม อืมกินแบบนี้แหละกินคนเดียวไอ้ขี้เกียจคนเดียวทำไมยังไง อืม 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 ผักไม่อร่อยไปกินก็ลาบ กินก็ลาบไปเออตัวเองกินกินไอ้นี่ก็ได้อืม อันนี้ก็ได้คือมะเขือเองเนี่ย คือมะเขือเนี่ย อืม ครับ อืม ไอ้พี่อ่อน อร่อยอืม ชอบชอบไหมเพราะเอ๊ะไอ้ไอ้หากินเนี่ย <laughs> อืม ดูแม่พลอยน่ะ คือดูแบบดูแบบจะซีเรียสแต่จับแล้วแม่พลอยพูดอะไรเนี่ยก็คือพูดแบบให้ได้อรรถรสในการรับชมเนาะอืม ไม่ใช่อยู่ไม่ได้ อีกคนนั้นด่าอีกคนนี้ไม่ใช่พวกแกเอออืม ฉันกับเดี๋ยวเป็นคนบ้าเนาะ ฮะอืม ง่วงละง่วงละหืม นี่ตาฉันงามแท้ฮะ นี่ตาฉันไอ้งามแท้ เปิดสว่างก่อนไม่มืดพูด อืม ใบมะกรูดจ้ะใบมะกรูดอืม จะเล่าเรื่อง ให้ฟัง อม เอออร่อยอืม ฝีตาปังมากไอ้ฟ้า <laughs> อ้าว ฝีตาเนี่ยฉันแบบว่า ฉันฉันเด่นเด็อืมฉันเด่นเด็อืมถ้าฉันเด่นเนี่ยฉันเด่น แบบว่าฉันปังอ่ะอืมว้า <coughs> เว้ย พักไอ้ชะอม อืม แบบ ไอ้เจน บอกเลยกูมาดูแม่ยัง หากินเนี่ย ไง เพชร จะเล่าว่า แม่พลอย ไป อืม ทำมืออะไรด้วยอืม ไอ้ไอ้แม่ พูดยังไม่ได้ไม่ใช่สำลัก เดี๋ยว เดี๋ยว ไง กินน้ำทับทิมก่อนจ้ะ น้ำทับทิม อืม ยังไม่อิ่มนะฉันกินน้ำทับทิมเฉยๆน้ำทับทิมจ้ะ แม่พลอย เอาใส่ขวดจะใส่ตู้เย็นไปอืม น้ำทับทิม มีคนสารแหน มีคนสารแหนมาว่าฉัน มาดีค่ะพี่เจี๊ยบอืม มาไปพลอยอืมว่าฉัน อืม ว่า ไอ้ จะเล่าให้จะเล่าให้ฟังจะเล่าให้ฟังอืม แต่ก่อนนี่เห็นไม่ค่อยมีแต่ก่อนนี่เห็นไม่ค่อยเฟื่องฟู อีพลอยเนี่ยแต่ก่อนไม่ค่อยมีเงินเท่าไหร่ไม่ค่อยไม่ค่อยเฟื่องฟูกว่าฉันอ่ะอืม ใครหายนาโกรธกูอีกใครหายนาโกรธฉันอีก เพื่อบอกเขือ ที่เราก็หิว อืม อืม ไอ้สองตัวบนหัวเอ หากินไง อืม แต่ก่อนเห็นไม่ค่อยเฟื่องฟูเดี๋ยวนี้ทำไมไอ้เฟื่องฟูเท่ มา เดี๋ยวจีบอกว่าเพราะอะไรอืม อืม ไม่บอกไม่บอกสักที <laughs> อืม สามสอง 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 เอ้ย สามสอง
Five.
พูดดังๆสามสอง
Five.
เท่าแคนอืม สมัยที่ ที่ที่ว่าพ่อเขาเสียน่ะพวกแกจำได้ไหมอืม พ่อเท่าแคนเสียน่ะอืม ที่นี่ พวกแกจำได้ไหมที่ว่าฉันอยู่สเปนน่ะ โอ้ย เป็นซิแตกแล้วอีก ที่ว่าฉันอยู่สเปนน่ะจำได้ไหมอืมที่ฉันพูดแบบว่าเรื่อง แบ่งทรัพย์สินอะไรกันนั่นน่ะอืมแหละ ที่ว่าพ่อพ่อเฒ่าแคนเขาเสียน่ะ นั่นแหละเขาก็เลยได้ได้เงินตรงนี้มาหลายอยู่อืมเพราะว่าทำไมนะเพราะว่าเขาเป็นลูกคนเดียวจ้ะอืม นะอืม ที่พ่อเขาเสียเนาะ เขาเลยได้จากตรงนี้อืม แล้วที่ไม่ต้องไปแบ่งใคร ฉันเล่าให้ฟังน่ะหรอกฉันเล่าให้พวกแกฟังอืม โดยที่ไม่ต้องเพราะว่าเขาเป็นลูกคนเดียวเขาก็เลยได้หมด